ตอบคำถามพี่น้อง FC ที่ถามผมมาว่า ผมไม่เคยทำงานโรงงานเลย ผมจะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ ในงานอุตสาหกรรมได้ไหม ถ้าผมไปทำงาน เขาจะสอนงานผมไหม นะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิมาตอบพี่น้องนะครับเด้อสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆที่ผมบ่มีเวลาได้ไปตอบคอมเมนต์ผู้ใดเลยทำโอทุกวัน มื้อนี้ฝนตกแห้งคักแห้งเนี่ยครับพี่น้องข้างนอกทั้งฝนตกจากๆอยู่นะครับเนาะ นี่คือสภาพของโรงงานผมชั้น2นะครับเนาะที่มันเจ๊งไป อันนี้ก็เป็นอันที่เขาเจ้าตัดทิ้งแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างตัดตัดตัดทิ้งเพื่อที่จะเอาไปทิ้งหมดแล้วทั้งอลูมิเนียมทั้งพวกแผ่นอะคริลิกอย่างต่างๆลื้อออกหมดแล้วนะครับพี่น้องผมก็ยังบ่รู้ชะตากรรมเจ้าของคือเก่าหั่นละ มาที่นี้มาตอบ คอมเมนต์ที่เพิ่นถามมาว่า ไม่เคยทำงานโรงงานมาทำงานโรงงานที่เกาหลีได้ไหมตอบว่าได้ครับ มาได้ขอให้คุณสอบผ่านและมีนายจ้างเลือกสอบมาได้แน่นอน นะครับผมลูกชายผมก็บ่เคยเห็นงานโรงงานตอนนี้ลูกชายผมก็สอบผ่านแล้ว วันที่18นี่ก็ไปตรวจโรคอย่างต่างๆก็คงจะไปรายงานตัวนะครับคนที่สอบผ่านฝ่าย11นะครับเนาะ ก็ ผมเองก็บ่เคยทำงานโรงงานมาก่อน ผมสอบมาแล้ว มาถึงหน้างานเขาสอนเฮาคือเก่าถามว่ามาได้ไหมมาได้ นะครับแล้วก็ถามว่าเขาจะสอนงานไหมสอนนะครับเด้อสอนคือเก่านะถ้าโชคดีคือผมมาเจอคนเก่าก็เป็นคนไทยเพิ่นก็ได้สอนการสอนงานอย่างต่างๆเฮานะครับผมก็ถือว่าโอเคไปโชคดีไปแต่บางคนก็มาก็บ่เจอคนไทยนะครับแต่ว่าก็ไปเจอคนต่างชาติเอ่ยเพื่อนร่วมงานที่เป็นต่างชาติเอ่ยหรือว่าอาจจะเป็นโรงงานครอบครัวที่มีคนเฉพาะคนเกาหลีเขาก็สอนงานเฮาคือเก่านะครับพี่น้องเด้อเขาก็สอนนะเพราะว่าเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรเอ่ยหรือว่าอย่างต่างๆนี่เขาต้องสอนให้เฮาเป็นงานอยู่แล้วถ้าคุณไม่เป็นงานเขาก็จะมาบอกคุณตลอดมันเป็นไปไม่ได้เขาต้องทำให้คุณเป็นงานให้ได้แต่ด้วยที่ว่าเฮามาใหม่เรื่องภาษากะค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับพี่น้องเด้อก็อยากยากแน่จักหน่อยแต่ว่าเฮาพยายามศึกษาเอาทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องศึกษาเอาเรื่องภาษาถ้าไม่มีคนไทยที่คอยบอกนะครับผมถ้าคุณไปเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ใช่คนไทยคุณก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็ให้ไปหาแอปแปลภาษามาพยายามจดจำเอาเวลาเขาบอกนั่นบอกนี่เฮาก็จดเอาจำเอาแล้วก็เอามาแปล ในแอปของเฮานะครับพี่น้องเด้อนี่ล่ะตอบนะครับว่ามาได้นะครับเด้อมาได้แล้วก็มีคนสอนถ้ามาเจอคนไทยนำกันจะดีมากคนไทยเพิ่นก็จะบอกจะสอนเฮาแต่ว่าถ้ามาเจอเพื่อนร่วมงานที่เป็นต่างชาติเฮาก็พยายามจำพยายามสังเกตว่าในแต่ละวันเขาพาคุณทำอะไรบ้างเขาบอกคุณว่าแบบนั้นแบบนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในหน้างานอย่างต่างๆนี่คุณก็ต้องพยายามศึกษา นะครับว่าอันนั้นชิ้นงานอันนี้เป็นเทไรบ้าเอ้ยค่าวีเอ้ย ดิสคือ เทไรบ่ยังก็ละ พวกไอ้หินเจียเอ้ยพวกไขควงพวกกรรไกรพวกอหยังเนี่ยพวกมงชี่หยังทงมังชี่หยังต่างๆพวกนี้ในหน้างานเฮาก็ต้องศึกษาเฮาก็ต้องเรียนรู้เอาอุปกรณ์ในหน้างานเฮาต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่แน่ๆคือคำถามนี้คือว่ามาได้นะครับเด้อผมเองก็บ่เคยเฮ็ดงานหยังเลยผมก็มาเรียนรู้เอาอยู่นี่เบิดทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้เอาอยู่เกาหลีทั้งหมดเลยนะแล้วก็นี่แหละคือยังบอกกับพี่น้องจังซี่นะครับว่า บ่ว่าคุณจะมางานหยังก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมางานอุตสาหกรรมงานก่อสร้างหรือว่างานเกษตรปศุสัตว์ คุณก็ต้องมาเรียนรู้เอาอยู่หน้างานทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาเรียนรู้ถ้าคุณบ่เคยทำถึงแม้ว่าคุณจะเคยทำมาก็ คุณจะเคยทำงานมาจากโรงงานอื่น แต่ถ้าคุณมาโรงงานใหม่คุณก็คือคนใหม่เขาก็จะต้องสอนคุณเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรอย่างต่างๆพวกนี้นี่สำคัญมากวิธีเปิดแบบใดวิธีเปิดกดขึ้นกดลงเกิดชาดงสู้ดงอย่างต่างๆเขาก็ต้องเรียนรู้ภาษาเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยชาดงก็คือว่าอัตโนมัติปล่อยให้มันไหลอัตโนมัติสู้ดงก็คือว่าต้องใช้มือกดอย่างพวกนี้ เนี่ยอันนี้เขาก็ต้องเรียนรู้เอานะครับเด้ออันนี้บ่ต้องเป็นห่วงคอกจองฮาจิหมาพูดแล้วบู๊บ่ธรรมดาเด้อคำว่าคอกจองฮาจิหมาคือว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมมาได้ขอให้คุณสอบผ่าน นะครับสอบผ่านแล้วก็มีนายจ้างเลือกกะมาได้นะครับเด้ออันนี้ฝากถึงพี่ถึงน้องคนไทยน้องๆเฮาที่มีอายุไม่เกิน39ปีนะครับผม18ถึง39ปีอยากมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ แบบถูกต้องตามกฎหมาย ฝนตกแห้งฝนจากเลยครับพี่น้อง นะผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานหยังอยากมางานอุตสาหกรรมงานก่อสร้างหรือว่างานเกษตรปศุสัตว์ก็แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเอาแต่ว่ามางานโรงงานนี่มันก็มีหลายอย่างให้เฮาเลือกมีหลายประเภทงานให้เฮาเลือกแต่ว่า ประเภทงานที่ลูกชายผมส่งมาให้เบิ่งนี่ก็ ผมก็จักสิเลือกซอยลูกผมจังได <laughs> นะครับผมก็จำบ่ได้ว่าผมเลือกหยังมานะครับพี่น้อง วันนี้พี่น้องคนไทยผู้ใดอยากมาก็ลองศึกษาหาข้อมูลลองเบิ่งนะครับพี่น้องงานเกาหลีก็ยังเป็นประเทศที่หนามาอยู่แต่ว่าน้องๆที่เป็นผู้ชายเฮานี่ถ้าอายุบ่เกิน35ปีนี่ผมแนะนำให้มางานโรงงานบ่งานโรงงานกับงานก่อสร้างครับพี่น้องนะ แต่ว่าผู้ใดอยากไปงานเกษตรก็บ่ว่ากันแต่ว่างานเกษตรก็เท่าๆที่ฟังมาก็คือผมเว้าไปคลิปมื้อวานนี้ยังบ่ทันไปตอบคอมเมนต์ผู้ใดเลยบ่มีเวลาเลยครับพี่น้องก็ต้องขอโทษหลายๆด้วยครับเด้อนะก็ประมาณนั้นงานเกษตรนี่มีหลายคนที่ทักมาหาผมว่ามีปัญหาหลายอันหลายอย่างนะทำงานเกินเวลาอยู่แล้วเกิน8ชั่วโมงอยู่แล้วมันบ่ได้เป็น OT เขาไม่ให้เป็น OT ทำงานแบบกินข้าวแล้วโรงงานเลยแบบนี้มีจริงครับพี่น้องผมก็เลยอยากแนะนำให้มางานโรงงานนะสำหรับผู้ชายเฮาแต่ว่าก็แล้วแต่มักไผมักมันนะครับบางคนก็ว่าโอ้ยอายุหลายแล้วสอบโรงงานย่านบ่ได้มาผมมาตอนอายุ37ปี สอบอายุ36ผมไปเรียนที่โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรตอนอายุ36ผมสอบผ่านได้มาตอนอายุ37นะครับตอนนี้ก็46แล้วเกือบ10ปีแล้วที่ผมมาอยู่เกาหลีนะครับ8ปีกว่าแล้วนะครับเรียกว่าฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ว่าต้องเป็นห่วงคุณไม่เคยทำงานอะไรมาคุณอยากมางานโรงงานคุณไม่เคยทำงานโรงงานคุณมาได้เขาสอนอยู่แล้วคุณไม่เคยทำงานก่อสร้างคุณอยากมางานก่อสร้างคุณก็มาได้ขอให้คุณสอบผ่านคุณไม่เคยทำเกษตรไม่เคยทำไร่ทำสวนคุณอยากมาทำงานสวนที่เกาหลีคุณก็มาได้ขอให้คุณสอบผ่านนะครับเด้อฝากไว้แค่นี้ถ้าว่าเปลี่ยนประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาเพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้สนองวรรณษาด้วยครับเด้อ มีเวลาจะทยอยตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยยากหลายครับพี่น้องมื้อนี้กับฝนตกแห้งนี่บรรยากาศของโรงงานผมกับประมาณนี้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับเด้อ ไปแล้วเรียบร้อยแล้วโรงงานผมกับหมู่เพิ่นกับพากันแกะกันหยังออกเบิดนะครับ โรงงาน ที่ผมอยู่มานี่แหละเฮ็ดอยู่เทิงชั้นนี่7 ปีกว่านี่ พวกน่ะชิ้นงานหยังต่างๆเพิ่นก็แกะก็หยังออกเบิดแล้วนะครับ แกะพวกอะคริลิกออกนี่ทีนี้แล้วเครื่องปั๊มกับปั๊มกันด้วยนี่ เครื่องปั๊มกันนี่คนรับของก็รับอยู่นี่คนก็เจ้าใส่ของใส่หยังมานี่ เครื่องนี่2เครื่องเลยแล้วก็สั้นนี่สั้น2นี่ก็พวกผมแหละเป็นคนมาเฮ็ดนะครับผมกับพวกผมเป็นรุ่นแรกๆเลยที่มาอยู่โรงงานนี่นะ แกะออกเบิดนี่อันนี้เฮ็ดไปแล้ว3 ปีแล้วนี่ ทำไว้3 ปีแล้วไม่ได้ขายครับแกะทิ้งหมดเลยแกะแล้วผู้แกะกับแกะนี่เบิ่งพี่น้องแต่เสียดายเสียดายครับพี่น้อง โลมิเนียมยังผมตัดออกเบิดเลย นี่ครับตัด นี่ก็ตัดออกเหลือแต่โค้งมัน เอาไปตัด เป็นแกะแผ่นออกแผ่นกับแท่งนะครับพี่น้องน่าเสียดายครับพี่น้องโลมิเนียมกับแท่ง ข้างล่างเขาเจ้าก็ตัดทิ้งหมดเลย นะครับ ผมก็ยังบ่รู้เลยว่ามันสิไปจังใดล่ะอนาคตสนองวรรณษาก็ได้เพราะว่าโรงงานผมก็เหมือนมันจะไปบ่รอดแล้ว ก็รอเบิ่งเดือนนี่แหละไวๆนี่แหละเดือน8เดือน9ว่าเขาสิต่อให้ผมหรือเปล่าผมก็ลุ้นอยู่คือกันนะครับพี่น้องผู้ใดสิมาก็ลองศึกษาหาข้อมูลดีๆผู้ใดมาก็ขอให้เจอโรงงานดีๆนั่นล่ะผมก็ ยังบ่รู้เลยว่าลูกชายผมสิมางานแบบใดก็ยังบ่รู้ชะตากรรมคือกัน ผมก็สิเฮ็ดโอแล้วนะครับพี่น้องเด้อ นี่คือบรรยากาศ ในโรงงานของผมเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งนึงนะครับ นี่ครับ งานตัดทิ้งหมดนะครับนี่ ตัดทิ้งหมดเลย ตัดแล้วก็เดี๋ยวจะให้เขาเจ้ามาเก็บเอา ขายเป็นของเศษนะครับพี่น้อง นี่ครับโอ้โหนี่ ตัดทิ้งหมดเลย อันนี้ไปชุบสีมาอย่างแพงเลยนะครับนี่ บ่ไปยังครับไปทำงานเฮาได้เวลาแล้ว ผมก็เฮ็ดโอครับพี่น้องฝนตกแห้งแห้งอีพ่อแม่เอ้ยเกาหลีมื้อนี้ เกาหลีฝนดีครับปีนี้ แต่ว่าผู้เฮ็ดงานสวนก็อยากลำบากเนี่ยจักหน่อยล่ะครับพี่น้องมัน พุ่นน่ะข้างนอก ผมมาถ่ายอยู่มุมนี้ประมาณ8 ปีกว่าแล้ว พุ่นน่ะ ผู้ใดเฮ็ดงานข้างนอกก็เฮ็ดงานสวนงาน อะไรไว้กลางแจ้งก็อยากลำบากแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่โรงงาน แต่ว่าโรงงานผมก็มาตรฐานขนาดหัวแล้วหัวอีกเบิ่งดูพุ่นน่ะ ได้หาแนวมาคุ้มเอาของพุ่นน่ะ เปื่อยลงเบิดน้ำ เสาไฟกับพ่อเสาไฟ เทิงน้ำ ไหลลงมานำเสาไฟพุ่นน่ะ จักสิช็อตมื้อใด <laughs> จักสิช็อตคนมื้อใดก็บ่รู้ เปิดเลยหัวหน้าเปิดเลย นี่หน้างานผมก็ดี นะครับ มื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อ ผมก็สิมาเฮ็ดอันนี้นี่ ใส่ safety ครับผมใส่ ไม่ยิ่งน็อตใส่ ประกอบกับรองเท้าดิเป็น safety นะครับพี่น้องกันตะปู น่าจะแพงครับอยู่งานชิ้นนี้นะครับพี่น้อง ผมเฮ็ดมื้อนี้นะ คุณพี่รับงานมา นี่ครับผม เอา อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนขอให้โชคให้หมานผู้ใดสิมาก็ขอให้เจองานดีกันทุกคนนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ